สวัสดีพี่น้องทุกท่านทุกกำลังใจเพื่อนยูทูบเบอร์ทุกท่านนะครับเนาะ มื้อ นี้เป็นมื้อวันเกิดพ่อใหญ่สีฝรั่งเศสนะครับเด้อ เขา มาแจ้งเตือนพี่น้องเพื่อน YouTube ทุกท่านนะครับเนาะที่เขามาให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับเด้อ วันที่ 4 มีนานะครับเนาะพ่อใหญ่สีเกิดวันที่ 4 มีนานะครับเด้อ 25นี่แหละครับ บ่มีอย่างไรแล้วครับมื้อนี้ก็คืออยากมา เล่าแกล้งให้พี่น้องชมเพื่อน YouTube ทุกท่านนะครับเด้อ เขามาให้กำลังใจขอบคุณทุก คอมเมนต์ขอบคุณทุกคำอวยพรนะครับเด้อที่เขามาให้กำลังใจพ่อใหญ่สีฝรั่งเศสนะครับเพื่อนยูทูบเบอร์ทุกท่านนะครับเด้อ หากพ่อใหญ่สีลงคลิปไปก็ ฝากดูแล เบิ่งแยงให้นำแน่ครับเนาะ แรกๆว่าสิ อยากมาเว้าให้พี่น้องฟังซื่อดอกครับเนาะว่าเฮ็ด YouTube มา ปี 2 เดือนหรือปีเดือนประมาณ 12-13 เดือนเลยครับเนาะประมาณนี้นะครับเนาะ13 เดือน 12-13 เดือนเลยครับเนาะก็เฮ็ดยูทูบเบอร์มานะครับเนาะก็พี่น้องก็เข้ามาให้กำลังใจ ทุกสายทานน้ำใจเข้ามาให้กำลังใจจน ผ่านพ้นมาเลยทุกมื้อนี้นะครับเนาะ ก็มื้อนี้เลยถือโอกาส วันเกิดพ่อใหญ่ซีก็เลยคือมา แจ้งให้พี่น้องฟังพี่น้องชมนะครับเนาะว่า วันที่ 4 มีนานะครับเนาะเป็นวันเกิดพ่อใหญ่สีฝรั่งเศส ก็เข้ามาให้กำลังใจกันด้วยครับเด้อซึ่งกันและกันนะครับเนาะน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า มาสักวันมันก็จะเติบโตแล้วครับเนาะช่องน้อยๆบ้านน้อยๆเนาะครับเนาะแล้วก็กินข้าวทุกวันก็เติบโตไปเรื่อยๆนะครับเนาะกินข้าวทุกวันไม่โตก็ให้มันรู้ไปนะครับนะพี่น้องเนาะ <laughs> ครับครับผมมีอย่างไรแล้วครับพี่ยีซีก็มาแกล้งกันนะครับเนาะ ว่า มือดีมือเสือ มาแกล้งวันเกิด ขอบคุณทุกกำลังใจที่หลั่งไหลเข้ามาให้กำลังใจพี่ยีซีด้วยครับเด้อ มักบ่มักกับเมียคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับเด้อ ว่าเป็นจังไดนะครับเนาะพี่ยีซีกับบ่มีอย่างไรหรอกครับเนาะก็มาขอบบุญขอบคุณ แล้วก็มาแจ้งให้พี่น้องเพื่อนยูทูบเบอร์ทุกท่านนะครับ และเข้ามาให้กำลังใจกันนะครับเนาะ ว่าก็บ่มีหยังหลายดอกครับเนาะ พ่อใหญ่สี่ก็บ้านน้อยๆ เฮ็ดไปตามภาษานะครับเนาะ อยากเบิ่งก็เบิ่ง บ่อยากเบิ่งก็แล้วแต่พี่น้องนะครับเนาะ บ่อยากเบิ่งก็ผ่านไปนะครับเนาะ ก็บ่เป็นหยังนะครับเนาะ ก็บ่มีหยังหลายครับ ดีใจครับเนาะ <laughs> เนื่องวันเกิดเจ้าของก็เลยสิภูมิใจหลายนะครับเนาะ ก็เลยนั่งอยู่ก็เลยแจ้งให้พี่น้องเพื่อนยูทูบเบอร์ทุกท่านให้รู้กันนะ ว่าซั่นเด้ ก็เลยขึ้นแถลงจักหน่อย พู้นเลย ใส่คำว่าแถลงเนี่ย <laughs> นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกสายธารน้ำใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกคำอวยพรนะครับเด้อ วันเกิดพ่อใหญ่สี่ฝรั่งเศสมื้อนี้นะครับเนาะ พ่อใหญ่สี่ก็ขอขอบบุญขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามา หลั่งไหลเข้ามาหาพ่อใหญ่สี่นะครับเนาะ จนกว่าได้เป็นยูทูบเบอร์บ้านน้อยๆ นะครับเนาะ <laughs> ยังบ่เติบโตนะครับ ยังบ่ปัง ยังบ่ดังคือเขาเจ้าหรอกครับเนาะ ก็ไปเรื่อยๆ นะครับเนาะ ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะมีวันหน้า วันที่เรารอคอย มันต้องดังสักคลิปแล้วครับเนาะ คลิปไม่ดังแล้วก็ปล่อยไปนะครับเด้อ คนกินข้าวทุกวันมันต้องเติบโตพี่น้อง เพื่อนยูทูบสู้ๆ ไปด้วยกันนะครับนะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกสายธารน้ำใจครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกคำอวยพรครับ พ่อใหญ่สี่ก็จะมาขึ้นประกาศแจ้งให้พี่น้องฟังเท่านี้แหละครับเนาะ เจอกันคลิปหน้าและคลิปต่อไปนะครับเด้อ ขอความว่าสวัสดี จงประสบความสำเร็จทุกท่านนะครับเด้อ ยูทูบเบอร์ทุกท่านนะครับเนาะ เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เข้ามาก็ใจเย็นๆ นะครับเด้อ เข้ามาก็พ่อใหญ่สี่ก็ทยอยไปกินข้าวกินน้ำบ้านพี่น้องทุกๆ บ้านนะครับเนาะ ที่เข้ามาใต้คลิปพ่อใหญ่สี่นะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อ เพื่อนทุกท่านนะครับเนาะ เข้ามา หรือเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เข้ามาเมมก็ขอบคุณหลายๆ ครับ เจอกันคลิปหน้าและคลิปต่อๆ ไปครับผม สุขสันต์วันเกิดพ่อใหญ่สี่เด้อครับเด้อ บ๊ายบาย